ข่าวด่วนครับทุกคน อัปเดตผลคะแนนล่าสุดของคมชัดลึกอวอร์ดสาขาลูกทุ่งหมอลำ ขวัญใจมหาชนครับ ล่าสุดน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย คะแนนหล่นมาอยู่อันดับที่ 2 แล้วนะทุกคน อันดับที่ 1 นั่นก็คือคุณแอนอรดีครับ เนื่องจากว่าอุ้มอิ้มข่าวกระแสได้ไปดูไลฟ์สดของคมชัดลึกนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยได้ประกาศผลแบบเรียลไทม์เนาะทุกคนในสัปดาห์นี้ครับ คุณแอนอรดีก็ขึ้นมาเป็นอันดับที่1นะครับ ส่วนน้องเนี่ยอยู่อันดับที่ 2 ครับทุกคน เรียกได้ว่าอยากจะถามพ่อพ่อแม่ FC เหมือนกันนะว่าสิไปต่อหรือสิพอซัมนี่นะทุกคน แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วอีก 2 วันสุดท้ายเราไปรวมพลังกันโหวตให้น้องกันครับทุกคน เรียกได้ว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ เหลือเพียงอีก 2 วันเท่านั้นครับ คะแนนหล่นไม่เป็นไรครับทุกคนเนาะ เรียกได้ว่า FC แฟนคลับของน้องเนี่ยนะครับ โอ้โหเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ลุ้นหนักมากแล้วก็ช่วยกันโหวตหนักมากๆนะครับ ถึงได้หรือไม่ได้ยังไงเนี่ย อุ้มอิ้มข่าวกระแสมองว่าก็ เป็นเรื่องราวที่ดีที่น้องมีสิทธิ์หรือมีชื่อเข้าชิงเนาะทุกคนแล้วก็อุ้มอิมคิดว่า FC แฟนคลับของน้องเนี่ยคือเต็มที่มากๆแล้ว แล้วก็มีหลายคนที่โหวตไม่เป็นหรือว่ามีหลายคนที่ ไม่เข้าใจในเรื่องของการโหวตครับทุกคนอุ้มอิมข่าวกระแสก็มีการส่งข้อมูลให้หลาย ๆ คนแล้วนะครับ ซึ่งนะครับปีนี้นะครับทุกคนถือว่าคมชัดลึกเขาก็ประกาศชัดเจนนะว่าเขาเนี่ยจัดยิ่งใหญ่ครับแล้วทางคมชัดลึกเขาได้มีการไลฟ์สดนะทุกคนแล้วก็มี FC ไม่รู้ว่า FC ใครแหละเข้าไปถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าคะแนนที่โหวตไปเนี่ยมันโปร่งใสนี่ FC ก็เข้าไปถามทางคมชัดลึกแบบนี้นะครับทางคมชัดลึกอวอร์ดเนี่ยก็ได้ตอบบอกว่าเราก็มีผลคะแนนพร้อมที่จะยืนยันกับคำถามของ FC แฟนคลับแบบนี้นะครับทุกคนแล้วก็มีเขาก็เรียกว่าเขาก็มีมาตรฐานของเขาอะนะครับทุกคนแล้วก็ ทางคมชัดลึกเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าเขาเจอคำถามแบบนี้เป็นประจำในทุกๆ ปีนั่นเองครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าตอนนี้คะแนนของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนก็แฟนคลับ FC ช่วยกันโหวตร่วมกันโหวตในทุกๆวันครับไม่มีวันไหนเลยเนาะที่หลายคนเนี่ย คือไม่โหวตกันเขาเรียกได้ว่า SMS อะไรต่างๆ ก็ถือได้ว่าบางคนเนี่ยทุ่มสุดๆเลยนะครับ บางคนแบบเอาให้น้องแบบหลายคะแนนมากๆนะครับก็ถือได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย FC แฟนคลับเนาะเยอะจริงๆนะครับน้องเนี่ยครองอันดับหนึ่งมาตลอดหลายสัปดาห์มากๆ แต่สัปดาห์นี้นะครับของคุณแอนอรดีเนี่ยก็ขึ้นมาเป็นอันดับที่ 1 อาจจะด้วย SMS หรือเปล่า หรือว่าอาจจะด้วยอะไรต่างๆ อันนี้เราไม่ทราบนะครับ เราก็ไปช่วยกันโหวตกันครับทุกคนเนาะโค้งสุดท้ายแล้ว2วันสุดท้ายเท่านั้นครับ ไม่ว่าจะได้หรือไม่ได้ยังไงก็ถือว่า FC แฟนคลับเนี่ยเต็มความสามารถเต็มที่แล้วนะครับ ถือได้ว่าน้องครองอันดับหนึ่ง มาเยอะแล้วมาหลายสัปดาห์แล้วครับทุกคนก็ถือได้ว่า FC แฟนคลับน้องเยอะ แล้วครองอันดับหนึ่งมาแบบนี้ถือได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่ธรรมดาเลยนะทุกคนถือได้ว่าแซงหน้านะครับหลายคนเลยนะที่ เป็นหมอลำมายาวนานมากๆ แต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือมาเป็นหมอลำภายในไม่กี่เดือน น้องสามารถครองใจแฟนคลับได้ตลอดหลายสัปดาห์แบบนี้ก็ถือว่าน่าภาคภูมิใจแล้วนะทุกคนก็ สำหรับคลิปนี้อุ้มข่าวกระแสเนาะก็เอาผลการอัปเดตแบบเรียลไทม์เนี่ยมาฝากทุกๆคนครับว่าตอนนี้น้องหล่นมาอยู่ที่อันดับที่2นะครับหลังจากที่พ่อพ่อแม่แม่ FC นะครับร่วมใจกันมาตลอดหลายสัปดาห์เนาะหลายคนก็บอกกับอุ้มข่าวกระแสนะครับว่าทำไมคะแนนมันไม่นิ่งเลยพี่อุ้มข่าวกระแสทำไมเขาไม่ประกาศแบบชัดเจนเลยรอจนเหนื่อยแล้วหรือว่าเอ๊ะคะแนนแบบสรุปยังไงโปร่งใสหรือเปล่าบางคนก็เข้ามาถามบางคนก็แชทมาถามเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าเป็น FC ใครบ้างนะครับที่เข้ามาถามเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทางคมชัดลึกเนี่ยเขาก็ออกมาพูดแล้วว่าคะแนนเขาโปร่งใสแน่นอนแล้วก็เขาเจอคำถามแบบนี้แทบจะทุกวีคแทบจะทุกครั้งเลยที่จัดประกาศผลรางวัลนะครับเรียกได้ว่าเขาก็มีผลหรือโพลที่เอาไว้ยืนยันนั่นเองครับทุกคนสำหรับFC แฟนคลับนะครับทุกคนของในแต่ละบุคคลเนาะที่เข้ามาโหวตให้กันเนี่ยถือได้ว่ามีชื่อเข้าชิงเนี่ยนะครับทุกคนก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจแล้วสำหรับคมชัดลึกนะครับทุกคนเพราะว่าเป็นรางวัลที่ เขาเรียกว่าอะไรประชาชนโหวตกันทั่วประเทศนะครับนะก็สำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็ตกมาเป็นอันดับที่2อีกแล้วสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนก็บางคนก็บอกว่านี่แหละแบบ เราจะเลิกโหวตดีไหมหรือว่าเราจะโหวตต่อหรือยังไงดีบางคนก็มี feedback แบบนี้แต่อุ้มอิ้มข่าวกระแสมองว่าถ้ามีกำลังโหวตก็โหวตก็ทุ่มกันไปเลยครับทุกคนมัน2วันสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อน้องจะได้รางวัลนี้เนาะหรือไม่ได้หรือได้ยังไงเนี่ยเราก็ถือว่าเราทำตัว เต็มที่แล้วก็เต็มความสามารถแล้วสำหรับ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะหลายคนก็แชทมาบอกพี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับว่าเอ๊ะพี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสคะเนี่ยผลคะแนนของน้องตอนนี้มันยัง 26% อยู่เลยทำไมของคุณแอนอรดี 22% ทำไมคุณแอนได้รางวัลที่1นะครับทำไมคะแนนมาเป็นอันดับที่1ซึ่งวันนี้เนาะเขาเพิ่งไลฟ์สดเสร็จไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือ เป็นแบบอัปเดตแบบเรียลไทม์เลยนะครับว่าน้องเนี่ยหล่นมาเป็นอันดับที่2ครับทุกคนก็ถือได้ว่าเนาะส่งกำลังใจไปให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยก็แล้วกันครับทุกคนหลายคนก็บอกว่าเดี๋ยวโอนเงินไปให้น้องดีกว่าแบบเลิกโหวตแล้วอะไรประมาณนี้นะครับแต่ไม่เป็นไรเนาะอุ้มอิ้มข่าวกระแสให้กำลังใจสำหรับคนที่อยากจะโหวตให้น้องแล้วก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น คือโหวตมาแบบสุดสุดๆแล้วอ่ะเราก็อยากจะให้มันสุดเหมือนกัน2วันนี้เอาให้มันสุดสิทุกคนว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับเนาะสำหรับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ด KA3 เนาะลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนนะเดี๋ยวถ้าใครไม่ทราบว่าโหวตยังไงเนี่ยดูคลิปนี้ไปเดี๋ยวอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยจะนะครับทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างคลิปนี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับช่องทางการโหวตต่างๆครับทุกคนก็ถือได้ว่าแฟนคลับน้องเต็มที่จริงๆนะครับเนาะในกลุ่มบ้านฮักในกลุ่มบ้านโฮมฮักต่างๆในกลุ่ม FC อุ๋งอิ๋งต่างๆครับทุกคนก็ถือได้ว่าตอนนี้เรื่องนี้กำลังกลายเป็นแบบว่ากระแสเลยแล้วก็ไปร่วมด้วยช่วยกันในการโหวตให้น้องกันครับทุกคนเนาะก็ ถือได้ว่าปีนี้น้องมาแรงสุดๆแล้วแหละแล้วก็แซงหลายๆโค้งเลยสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีเรื่องราวหลากหลายมากมายเลยเนาะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวันนี้น้องก็ได้ไปช่วยสมทบทุนกับทางวัดนะครับซึ่งทางวัดเนี่ยก็มีการ ได้สร้างนะครับศาลาใหม่ใช่ไหมครับทุกคนสร้างศาลาใหม่เป็นศาลาวัดเนาะที่โดนไฟไหม้นะครับน้องก็ได้ไปร่วม กับทางเจ้าอาวาสแล้วก็กับร่วมคณะกรรมการทางวัดนะทุกคนก็ถือได้ว่าวันนี้อุ๋งอิ๋งน่ารักมากๆแล้วก็ได้ใจแฟนคลับทั่วประเทศเนาะแล้วก็น้องเนี่ยถือได้ว่าเป็นคนที่ใจบุญนะครับแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรกับใครหรอกสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะทุกคนเป็นคนที่จิตใจดีอะนะครับน้องอะนะครับก็เป็นผู้ให้เสมอ เป็นผู้รับแล้วน้องก็เป็นผู้ให้ในทุกๆ ครั้งนะครับทุกคนเราจะเห็นโมเมนต์แบบนี้อยู่เรื่อยๆสำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับก็ขอให้สิ่งที่น้องทำเนาะขอให้ส่งเสริมน้องเนี่ยให้ถึงฝั่งฝันนะครับไม่ว่าจะทุกเส้นทางไหนที่น้องไปร่วมรายการทีวีร้องเพลงออกซิงเกิลอะไรต่างๆก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จแล้วกันเนาะกับความดีของน้องที่น้องได้สะสมมานะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับสำหรับวันนี้เนาะเรื่องราวที่มิมข่าวกระแสเอามานำเสนอนั่นก็คือเรื่องราวของผลรางวัลคมชัดลึกอัปเดตแบบเรียลไทม์นะครับซึ่งเขาก็ได้มาประกาศเนาะประกาศผ่านไลฟ์สดนะครับซึ่งมี FC แฟนคลับแหละเข้าไปถามว่าตอนนี้ บอกได้ไหมว่าผลคะแนนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างตอนนี้คือดูในเว็บไซต์มันก็ไม่รู้ไงมันก็รู้แค่ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยได้ 26% แล้วก็คนอื่นก็ได้เท่านั้นเท่านี้น้อยกว่าอย่างเงี้ยครับทุกคนแต่บางคนก็อยากรู้แบบเรียลไทม์ไหนๆก็ไหนๆแล้วใช่ไหมครับก็อยากรู้แบบเรียลไทม์แล้วก็อยากรู้ว่าคะแนนของน้องเนี่ยไปถึงไหนแล้วนั่นเองครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้นะครับคะแนนของน้องก็หล่นมาเป็นอันดับที่2เอาเป็นว่าสู้ๆแล้วกันนะครับใครที่ไม่รู้เนาะช่องทางในการโหวตก็เดี๋ยวแชทมาทางมิมข่าวกระแสก็ได้ มาทางแฟนเพจก็ได้หรือ Facebook ส่วนตัวก็ได้เดี๋ยวมิมข่าวกระแสเนี่ยจะแจ้งไปแล้วกันเนาะว่า โหวตยังไงอะไรยังไงหรือทุ่มให้น้องยังไงครับทุกคนก็สามารถแชทมาบอกทางมิมข่าวกระแสได้นะครับ นะก็เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวขึ้น <laughs> เราก็แบบใจหายเนาะทุกคนบางทีนะครับนะก่อนจากไปคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้ครับแล้วก็ฝากทุกคนนะกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนจะได้ไปโหวตกันแล้วก็ฝากทุกคนนะครับเป็นกำลังใจหรือส่งกำลังใจให้อิมได้โดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับรักทุกคนนะครับ